สบายดีทุกคนมันนี้เขาสองคนมึงว่าสองหันนี้เขาสองคนใช่ไหพาทุกคนมาเก็บผักบงเนาะผักบงแล้วก็หวยเนาะทุกคนเซิงหวาหลังจากที่เมื่อวานเขาปูอลเก่านี่แหละแต่ว่าเขามาอีกเพราะว่าเขาติดใจมืัอนี้ติดใจมันติดใจเมื่อวานมาไปลุงันเลยวันนี้ไปทางนั้นบอกตอนนี้ก็ได้ปะได้บอกบอกไปไปไปบอลไปไลยวันนี้

มาเด้อทุกคนมาเก็บหอยเด้ออันนี้หอยฮอน,นี่คนกูเป็ับตุ๊บอันนี้ขวานเนอะบังเอิพี่เบิงได้คอความไหลอันนี้อยู่ยิ้ใส่เกาะไปย่างวะบ้านแกงย่างบ้านแกงย่างเด้อทุกคนใไฮเคยเป็นปลากรงไฮร้อย <acht> ไหลน,นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอัน อย่าไปเอาถูกคนทุกคนสวัสดนเฮดซูนมันบ่อยู่นี่มีบรรยากาศทุกคนป้าเอฟซีบงผักบงอันนี้แมนธรรมชาติบ่บริพุกเหรอแมนธรรมชาติเลยธรรมชาติทุกคนผักบงบักกระไลชาววานเขาเห็นอันผักบงตัวนี้กับเจ้าขายอยู่แถวตลาดนะกับประมาณกับเจ้าเก็บแถวนี้แหละมันเป็นผักบงอันผักบงสีแดงแดงนะเก็บให้ มันมีหอยน้ำทุกคนธรรมศาสตร์อีลีข้าวเ<อ>มื่อันนั้นนาะบงอันนี้กับตามะคุงกระเซฟไปไปเห็ดทักบงไฟแดงกระเซฟเมือเขาต้องได้เสกคนตีบหอยนะ่ะให้มันเดี๋ยวเขาจะอันคายออกแม่เาจะเห็นินจะเก็บหอยน่นี่นอถูป,ปีนาเก็บหอยเหรอเด้อเบ่คคยเก็บยลึกเขาน หังจากที่เราไปใส่อันเบียดเนอะกระติดใจก็เลยว่ามาเก็บขับบองเก็บไปกินใช่ว่าเขาพูดว่าเชื่อนี่มูนอย่างเดียมันหล อย่ามาเก็บกับมาเก็บน้ากันเด้อข้าวเก็บไปขายเนาะี่นเก็บไปขายนะเก็บไปขายอะไรนะอันตัวนี้เป็นบ่อเน้นก็ปูเท่าที่เพิ่นมาเก็บแม้นแล้วชั้นไหนก็จะกระมักเลยแบบบ่เขาเป็นแบบบ่อธรรมชาติทุกคนณเอาบอดไดไซอันสารว์พีี้อย่างเลี่ยน่าจะเอาแบบชาติสุดเลย พอตอนนี้เราทุกคนเออเัาเัากับตีนอ้าตีนหน้าถูกเก็บหยาบเลยทุกคนลองเม่ต้องเก็บสั้นๆมั้ยเก็บมุมแม่นชิได้พวกแก่แล้วบอกเก็บเม่นบ่ก็ขาจะว่าเขญญาจะญญาว่าเก็บพักแก่สิได้พวกแก่อันเก็บพักแก่ได้พวอโอนนี่เก็บมุเก็บเก็บสั้นๆเนาะตรงนี้อาจจะไม่เห็นเมนูอย,อย่างงั้นมันนู้นอันนู้นเก็บก้อนตอนนี้เนาะฝุ่นกระชิโตกอีกแล้วเนาะ มัน,บบๆๆนอ้ไตกตกเก็บไปขายพวกเขานะโซนนี้ธุรกิจตกต่ำเลยแล้วเขาก็ตกงานไปนะพี่เคย้ายงานไง,นะไม,ไม,งนนมันหลายจนวาข้างหลังก็มีเนาะมีมีเจ้าของบอนว่าเอาโลดที่นี่ประเทศเป็นศูนย์มันบศูนย์อย่างศูนย์วิชาซี อะไยังบ่แล้วคือเป็นแบบว่าไผอยักมาอันแบบอะไรก็วิ s าส y s ระบบสองปีส่วน visa s มันเป็นแบบไดมีว i สาดนตรีมีวี s ารมีวิสาเอกษกตัดยิบตัดยิบก็มีทุกคนวิสาบริหารมีทุกอย่างครบ เออโอ้เฮ้ยเฮ้ยค่ะดิ๊ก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 คืออะเออคุณค่ักคกคัเก็บผักไว้โอ้ก็สิเอาบ่สิเก็บเผื่อโอ้ได้แล้วเก็บได้กินทุกมื้อได้อยู่ในนั้กิ่นย้อนเนาะเห็ดลวกผักบุ้งกินกับแจวกับปี๊อันนี้ก็เอาใหดคลิปตามแบบชีวิตประจำวันเอาเนาะทุกคนบ่ได้สร้างภาพหรืออย่งเนาะมาเก็บแท้ๆนี่แหละนี่นะ เพราะว่ามันม <Af> ันมันอยู่แถวอันเจอกับเอยเอินวาแถวใกล้ซอกลีกแล้วก็มันเป็นธรรมชาติอีลีนะคันว่าอยู่อันแถวอันเจอกันใกล้ตัวเมืองเขาก็บพวกกาเก็บกินเนาะหอยย่านมันมีพวกอันสารเคมีอีอย่างหรือว่าน้ำเพื่อนอีอย่างไหลมาขนาดทุกคนคลิปเดียวเดียวโอ้มันคือเป็นอะไรบ้าไหมคือแบบนิ่มเลยโมเมนต์แล้วก็เอ้ยมันคือนิ่มๆนิ่มๆไหมย่านเหรอเคยเอาตัวอ่อนๆนั่นไหม มันมีควายนอนอย่รงจริงจริงปิงเออเขาเห็น่อวันนั้นทันมาแล้วลงทางไปทางนั้นเห็นตัวงวแล้วก็ตัวงูจะบึงน้องให้เีไอ้เคยถึงจับสี่ตัวห้าตัวกัดด้วยจ้วยปิงปิงน้วยว้ยเป็นบูบูแบบอยู่บุบมเอ้ยนี่เนอะอดอดอดเขายังก็ได้อันบง เช่ามาขายพอมาได้ด้าแล้วได้นีนนะแม่เอาเช่ไปขา่แม่าที่หนเก็บเหยื่อเที่ยวมาโอเโอ้ไปขายก็ได้ไข่ตำบาตรเ้อทุกคนจะซื้อกินนงงาสตันไข่แคปชั่นก็จสกะจีบกัน

เพรเขาอันจ <l id sei> <c ười> ับไอ้วงจับกล้องซื่อเขาจีเอาไว้แบบแคปทูมานะแคปเจอร์เหรอแหมสิบแคปเอาปนรวมระวังหมดหมดสีดลำนะการเจ็บไรนี่นะาต้องออกด้ยจากขาเรานะตัวนั้นการเจ็บไรเลยูเอตัวนั้นการเจ็บไรเออสมโพมีอย่างเก็บเก็บอ่ะสันเด๊ เห็นเห็นบอกอันถ no <pi weil sav our as> ่ายเบางหลังตากล้องเมื <Overwatch> ่อเนี้ยเอาเอาอันนุ่งสิ้นเต็มมาเนาะพอที่สุดชีวิตคนเอาไปถ่ตากล้องเนี่ยคันมาคันมาคันมาคนเดียวดีกว่าเ้อไม่ทำที่นี่เป็นออนไลนหรอใครวะกูงงสูจริงๆไอ้มีสอนกีตาร์เลยว่าโอเป็นยังเดี๋ยวไอ้ครอบกับเจ้าสอนออนไลน์วหรือว่าสอน ได้ไปสวนมาบ้านเขาคนเลยว่ฮยมึงเบิ่งหมดพี่ดำคือว่าตอนถูรายได้บอบปะหรือ,อว่าอะไรอีกปพอแล้วะบบถ่า,ถาตัวเองกออตัวพี่ได้มีใบพักพิเศษนะจังนาทีแล้วตัวนี้เป็นเก้านาทีอเอาอ,อีกหนึ่ก็ได้นะ่ายนีงน่งก็ได้แล้วถ่ายส่วนตัวสิไปเก็บส่วนตัวเลยได้ไหม เดี ah, ๋ยวให้ให้เอฟซีเบิรงกันก็ได้หลายเลยคืบุ๊มเนเก็บลิลลิ่นในนี่คิดบ่าเปนตัดต่อเลยเด้อทุกคนแต่ว่าเขาเสี่ยนเก็บแล้วแล้วเขาจะเพดเมนูอยากให้ทุกคนเกี่ยมติดตามเบอร์เขาแล้วก็เก็บเรียวเลยคือว่ามันยากก็่ยังเอาง่ายเอาไปบอกกลับเขาบอกอ้าวชิดกลับก็ยังเห็นอยู่เนาะเสียดายเว้ยไปแล้วเขาเก็บยังสิ่ยนแล้วเขาคิดฮอาตอนสมัยน้อยๆเลยทุกคน อันแบบลดนโดได้บ่ายอันซอกกินแบบนี้ธรรมชาติมาขึ้นตอนน้นนอยๆเนาะขึ้นทอดหาก,กินแบบธรรมชาติแต่วัยยุ่วเวียงนี่ยากทีดด่จะหากินแบบนี้นะคันว่าคันเขาซอกคันโบเมนแบบดินของตัวเองนะเขาเพาไปหาที่ที่ปรเดนโดรลงสินะจันปูเจ้าปูให<อ>้หาะชื่อหลายเคยเห็นที่น<อ>ี่แต่กับหลังก็ต,ต,บบกตัวตะก๊อกอืมขึ้นบนไหนล่ะขึ้นบนนั้นได้บอกให้ วันนี้จะว่ากำลังเก่ไปขอบเอบซีบอบขอบขอบปิดเลยมาทุกคนข้าอยู่ภาพอ๋อฉีดิดยามใดก็มีหอยตลอดเออไปเก็บหลังกล้องเหรอเห็นหอยแล้วขอบอะไรมสีนี้หอยสีนี้อยฟมาเอยอยฟ้อยสีนี้มามามาปิดคิบ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้กะรี่ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนบุ้มมาก่อนแม่บุ้มยังเสียดายหอยอยู่ทุกคนมาพอแล้วพอแล้วเฮ้ยพลยคลิปนีได้หลายแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเขาจะขอตโตกลับก่อนเด้อเพราะว่าแหง้งเก็บแล้วก็แห้งได้หลายนี่ทุกคนยน่านไปคลิปหน้าสิไปเก็บหลังใหม่หลังกองแ,แล้วคนสำหร,รับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อบ๊ายบาย